จอ มาเลี้ยวมาเลี้ยวเมกาวิ่งเข้าแล้วเว้ย แองมิงบอกว่ามันจะแตกว่ารีบเข้ามาเลยช่วงนี้มาแรงมากเลยนะกับเกมค่าย PG Ninja vs Samurai เท่านั้น แตกไหมล่ะ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวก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 ช่างแนว วันนี้ก็มากับเกมเริ่มแม่งกำลังแตกกำลังรีกำลังมั่งต้องเกมนี้เท่านั้นเกม PG Ninja vs Samurai <laughs> วันก่อนก็ชื่นใจเบิกบำนำสำลังได้ทั้งอาบน้ำได้ทั้งไปนั่งกินเชียงชุงจังเด็กเอ็นเฮ้ยค่าย PG จ่ายลวงลวงอัวไม่ลวงตังเองสักกะบักกาลังตีไว้ตรงนี้เลย ถ้าเกิดใครอยาก ได้ตังใช้ลิงก์แบบอ้วนนะก็ไปเลยลิงก์ปักอยู่ในคอมเมนต์มี แอดมินคอยตอบอยู่ตลอดเวลามีโปรโมชั่นเล็กๆด้วยช่วงนี้สำหรับสมาชิกใหม่และก็สมาชิกเก่าแล้วก็มีโปรโมชั่นไม่น้อยหน้ากลางเลยที่เหลือไปพูดพังทางเพลงเว้ยวันนี้ ที่บ้างเว้ยแม่งมีหนูเข้าทำ ทีวีว่าแตกทีวีอ้ว หลักมากเลยอันนั้นเป็นสมัยอากง แต่มันไม่ค่อยชักเลี้ยววันนี้ขอตั้งค่าทีวีหน่อยเช่ค่าย PG ทุกวันนี้ไปไหนทำอะไรก็ไม่ต้องพึ่งตังตัวเองแล้วเว้ยพึ่งตั้งแต่ค่าย PG เท่านั้นมาแล้วอาซาแกคเตอร์ของอัว ลูซี่จะได้ตั้งค่าทีวีหรือเปล่าอัวจะซื้อสัก80 นิ้วให้เท่าโรงหนังเลย ไอ้มาหรือเปล่ามาแล้วอานินจาเอาตังค์มาให้อัวหน่อยป้องมันมาโอ้ยน้อยเกินไป เอาหน่อย สมุไรมาแล้วแอบย่องเบาเข้าบ้างบางใครก็ไม่รู้แต่ไม่ใช่บ้างอัวเท่านั้น <laughs> มา เบาไปเบาไปเบาไปเอาไหมขออีกรอบอาซามูไรว่ายังไงนี่ฟังฟันฟันชิงชุงชิง เอาขอวิ่งอีกอันนึง มาเลย360ก็ไล่อยู่ก็ไล่อยู่ขอตั้งท่าทีวี LCD 90 นิ้วของอ้วนหน่อยเลย ว่าจะเปิดเป่าจิ้งรูหน่อยสิ อุ้งหนังอุ้งหนุงหลัง เพื่อนกลางอ่ะ ซีกลางเป่าจิ้งกระจังเจ้าอ่ะว่า มาเซ ได้แล้วครึ่งจอได้แล้วครึ่งจอ มาเลี้ยวมาเลี้ยวเมกาวิ่งเข้าแล้วเว้ย แองมิงบอกว่ามันจะแตกว่ารีบเข้ามาเลยช่วงนี้มาแรงมากเลยนะกับเกมค่าย PG Ninja vs Samurai เท่านั้น แตกไหมล่ะ หรือก็เบิ่งตาดูสิ เอ้ย ขอแอดสักเนียกสักหน่อยเซ ดูสิมันจะไล่ไหมหมายอวดชื่นใจหน่อย อย่างนั้นแหละ ได้มาแล้วครึ่งจอเท่านั้น90 นิ้วเลยนะ ดูกันให้ตาค้างขึ้นฟ้าไปเลย ส่วนทีวีอันเก่าที่แตกไปอ้วจะเอาฝังหลุมเอาไว้ แล้วนั่งคิดถึงมันทุกวัน เป็นทีวีจอขาวดำลุงคลาสสิก มาข้างต่อคงเราต้องเดินไปข้างหน้าเว้ย ตอนนี้มันต้องแตกให้อ้วแล้วเว้ย โอ้โห เบาเกินไป เบาเกินไป มาอีกหน่อย ชุกชักชุกชักชุกชิงชุกชิง ยังไงว่าไงอานินจาอาซามูไรว่าไง โอ้ยคงแค่2ยังไล่อยู่ยังแตกอยู่วังนี้โอเค แตกมามึงบ้างโอ้ยสุดยอดซุปเปอร์มาร์เก็ตบิ๊กซีอีเลเว่นเลย มาอีก โอ้ยคุ้มแต่งหนักๆไปมึงก็ลอกกับบัก ต้องสะสมอีกสักนิดเพราะทีวี90 นิ้วมันแพงมากเลย รู้สิว่าจะสะสมไรไหมสำหรับวันนี้ขอตัวไปเก็บกวาดบ้างกองนะ ฝากติดตามไว้แล้วกันลี่เกี่ยวหวกช่างแนว สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ